phim nương nàng ngam nàng ngam càng bà cha si xếp xin lô lên phồn đã thấy không thấy nhá nhang với nhang bác thấy hiển biết hầu hầu bao sẽ là có hình Nhi. Ta oh. <laughs> ừ. <đây>. Hans Hans. <laughs> thầu bớt. Okay. <laughs> ừ. Oh, ha. hết dahinten auch phần tàu lạc bớt, nè. Tôn vô nè. อุ้ยเถ่าพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้ปะมึงแน่นี่ดอขึ้นอีกวะเนี่ยอ่ะอุ้ยเถ่ามดพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยออ้ยนี่เนี่ยว่าเนล่ยะอาทิตย์ที่แล้ววันดีมาหลายอืมึงเนี่เสียดายแห้งเด้ปะ แช่แช่ด้วยงเดมันมือินพวกขาพวกกินมแล้วมากินอุ้ยอมึงไงเพี้ย,ยว้ายมันละยุงสีเนาะมาเลยอ่ะเถาอันนี้กะเถาเถาว้าวพวกนี้ดอกนั่งเถาบ่านนอุ้ยเถากัน

โอเคครับพี่น้องจ้า